เอาละค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าตัวที่มีโอกาสนะคะ ตัวที่มันชนกันครบทั้งแปดสูตรก็คือเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งคือตัวที่เด่นที่สุดสำหรับหลักหน่วยบนนะคะ ตัวรองก็คือเลขเก้านะคะ ตัวรองก็คือเลขเก้า ส่วนตัวที่มันชนกันหกในแปดสูตรก็คือเลขห้า แล้วก็เลขเจ็ด แล้วก็เลขศูนย์นะคะ แล้วเราก็จะได้เลขเด่นที่สุดก็คือ เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งคือเลขที่เด่นที่สุดและมีโอกาสที่จะมาในหลัก หน่วยบนนะคะ เลขหนึ่งมีโอกาสที่จะมาในหลักหน่วยบนงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะคะ เลขหนึ่งคือเลขที่เด่นที่สุดนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร เรามาดูเลขรองนะคะ เลขรองคือเลขเก้าที่มันชนกัน